สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่ดินนะคะ แปลงนี้บ้านสวยนะคะ ค้าขายได้ด้วยค่ะ อยู่ในเขตเมืองพิจิตรนะคะ เจ้าของขายเองเลยค่ะทุกท่าน สามารถเปิดกิจการร้านค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ราคาแค่ 850,000 บาทเท่านั้นค่ะ บ้านพร้อมที่ดินขนาด 112.7 ตารางวาค่ะ อยู่บ้านเลขที่ 26 หมู่ 10 บ้านท่ามะไฟ ตำบลป่ามะคาบ อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตรค่ะ อยู่ใกล้เซเว่นนะคะ และราคาสามารถที่จะผ่อนกับเจ้าของได้นะคะ อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่เลยค่ะทุกท่าน ชุมชนตรงนี้นะคะ พิกัดของบ้านนะคะ อยู่ใกล้โลตัสด้วยค่ะ อยู่ใกล้ถนนสายหลัก 4 กิโลเมตรนะคะ เป็นที่ดินโฉนดคุดแดงนส4จค่ะ ตัวบ้านสวยแถมค้าขายได้ 850,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ ในวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ